จากพัทยาสู่ไอคอนสยามค่ะท่านผู้ชม ภาพชายคล้ายพีเคนะคะควงสาวเที่ยวหลังบอกว่า hurt หนักจากโจลี่เหงียนนางแบบสาวชาวเวียดนามทั้งยังมีข่าวลืออีกนะคะว่าเจ้าตัวเนี่ยอยากจะขอจีบอดีตภรรยาอย่างโยเกิร์ตใหม่อีกรอบด้วยเรียกได้ว่ามีประเด็นให้อัปเดตกันแทบรายวันกันเลยทีเดียวค่ะกับเรื่องราวของดีเจชื่อดังมากความสามารถอย่างพีเคปิยวัฒน์จากประเด็นข่าวลืออื้อฉาวนะคะจับตาพีเคโจลี่ควงกันเที่ยวสมุยเนื่องจากทั้งคู่ลงรูปในเวลาไล่เลี่ยกันก่อนพีเคนะคะจะออกมาเคลียร์ชัดว่าไม่ได้ไปด้วยกันค่ะแต่ฝ่ายหญิงเนี่ยลงรูปย้อนหลังทั้งๆที่ตัวอยู่ออสเตรเลียนะคะไม่ได้อยู่สมุยแต่อย่างใดงงมาลงรูปตามเวลาใกล้เคียงกันทำไมทำให้ตนโดนด่าค่ะจนนำไปสู่การแฉกันไปแฉกันมานะคะซึ่งเจ้าตัวยอมรับเองเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ทำเอาเป๋ไปมากจนคนรอบข้างออกโรงเตือนยันจบความสัมพันธ์กับนางแบบสาวเวียดนามแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้ unfollow Instagram เป็นที่เรียบร้อยค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณพีเคได้ให้สัมภาษณ์กับทางข่าวสดนะคะว่าไทม์ไลน์การคบหากันกับนางแบบสาวเกิดขึ้นหลังจากที่หย่ากับอดีตภรรยาอย่างคุณโยเกิร์ตค่ะถึงได้คบกันจริงจังนะคะโดยฝ่ายหญิงบอกว่าตนเองนั้นคือแฟนยอมรับว่าหลงเลยแล้วก็ไม่ปฏิเสธเลยนะคะว่าตอนนี้ hurt อยู่ด้วยความที่เขาน่ารักมากหวังว่าถ้าต้องหย่าคนนี้น่าจะใช่แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าคนนี้ไม่ใช่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจบแล้วไม่เอาแล้วกลัวแล้วถ้าเขาจะมาแรงขนาดนี้จากนี้ผมก็กลับไปทำงานแล้วก็ถ้าคุณโยจะกลับมาเดี๋ยวคุยกันใหม่หรือว่าจะไปเจอคนใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งจนต่อมาในโลกออนไลน์นะคะมีการแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงคำที่คุณพีเคเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้สนั่นโซเชียลค่ะปมเปิดใจกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีนะคะถึงโอกาสการกลับมา return กับคุณโยเกิร์ตโดยหนุ่มพีเคค่ะเผยว่าเรายังคุยกันตลอดยังดูแลหมาด้วยกันตนถามเสมอว่าจีบใหม่ได้ไหมซึ่งโยเกิร์ตก็ตอบกลับมาว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ถามว่าตนมีหวังไหมมันก็หวังจะได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโยคือคนที่ตนอยากจะเห็นหน้าในทุกเช้าตนยังหวังดีแล้วก็รักเขาเหมือนเดิมที่ผ่านมาตนรู้ว่าตนพลาดตนขอโทษแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดตลอดเวลาตนยอมรับทุกๆอย่างโดยมีสามความหวังเลยก็คือหนึ่งหวังจะจีบอีกครั้งสองหวังกลับมาเป็นครอบครัวสามหวังตื่นมาเห็นหน้ากันทุกเช้าและจากประเด็นข่าวที่หนุ่มพีเคค่ะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นี้เองนะคะทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักขึ้นไปอีกค่ะท่านผู้ชมเมื่อในเวลาต่อมาไม่นานค่ะมีตาดีเห็นคุณพีเคนะคะควงสาวเดทอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่งณพัทยาทำเอาชาวเน็ตงงกันเลยทีเดียวค่ะคำพูดกับการกระทำเนี่ยดูย้อนแย้งกันนะคะโดยในเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดค่ะได้ระบุเอาไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมามีหนุ่มหน้าตาละไม้คล้ายดีเจพีเคปิยวัฒน์ควงสาวหมวยคนหนึ่งไปกินข้าวที่ร้านปิป้าที่ร้านดังของพัทยาแบบสองต่อสองซึ่งสาวคนนี้เป็นสาวหมวยคล้ายกับนางแบบโจลี่เหงียนสาวที่ตกเป็นข่าวทำให้พีเค hurt หนักแต่ถ้าซูมใกล้ๆก็จะรู้สึกว่าไม่ใช่คนเดียวกันทำให้หลายคนนะคะก็เลยคิดไปแล้วว่าดีเจพีเคคง move on ไปแล้วล่ะถึงจะผ่านมาไม่กี่วันก็ตามกระแสข่าวนี้นะคะถูกพูดถึงหนักมากค่ะท่านผู้ชมจนภายหลังนะคะทางด้านของคุณหนุ่มชลธิศค่ะพี่ชายของคุณพีเคได้ออกมาเตรียมจัดชุดใหญ่นะคะเนื่องจากข่าวการขอกลับไปจีบคุณโยเกิร์ตใหม่อีกรอบนะคะโดยคุณหนุ่มค่ะได้คำตอบจากน้องชายว่าเป็นข่าวเก่านะคะที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ต่างหากซึ่งคุณหนุ่มค่ะได้โพสต์ภาพข่าวแล้วก็แชทที่คุยกับคุณพีเค ผู้ที่เป็นน้องชายนะคะและระบุแคปชั่นว่าวันนี้ออกไปทานซุกี้ เอ็ม เค นัดเจอน้องชายไปคริสตัลพาร์คถือโอกาสเทศนาหลายเรื่องก่อนที่จะไปเห็นเรื่องราวของตัวเองกับน้องในฟีดนึกในใจเดี๋ยวไปผู้คนต้องมองแน่พอไปโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่โลกโซเชียลผู้คนไม่มีใครสนใจต่างก็ตั้งใจทำมาหาแหลกกันในช่วงเศรษฐกิจวิปโยคแบบนี้พอแยกกันได้สามนาทีมีข่าวอะไรขึ้นมามากมายคนส่งมาเต็มเลยเลยเตรียมอาละวาดบอกแล้วว่าให้เงียบยังไม่หยุดหรอน้องบอกว่าเปล่าเลยเขาปั่นก็เลยโอเคงั้นปล่อยไม่ต้องส่งมาให้ดูกันแล้วจ้ะเล่าตรงนี้แล้วโดยภาพแชทดังกล่าวค่ะท่านผู้ชมเผยให้เห็นนะคะว่าคุณหนุ่มทักไปถามเรื่องข่าวที่เกิดขึ้นนะคะของน้องชายค่ะเรื่องที่บอกว่าอยากจะกลับไปจีบคุณโยเกิร์ตใหม่นะคะซึ่งทางคุณพีเคค่ะก็ตอบทันทีนะคะว่าไม่ใช่นี่มันข่าวเก่าแล้วเขาเอามาปั่นกันล่าสุดค่ะท่านผู้ชมมีเรื่องใหม่มาให้อัปเดตกันอีกแล้วจากภาพชายคล้ายคุณพีเคควงสาวปริศนาค่ะทานข้าวกันในร้านอาหารดังที่พัทยานะคะล่าสุดยิ่งกว่าค่ะสำนักข่าวผู้จัดการออนไลน์นะคะหรือว่า manager ค่ะเผยตาดีเห็นคนคล้ายพีเคมากๆเดินช้อปปิ้งรับไอเย็นอยู่ที่ห้างหรูย่านฝั่งธนกับสาวคนหนึ่งค่ะซึ่งเรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริงแค่ไหนนะคะก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาอธิบายเองแล้วแหละค่ะท่านผู้ชม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ